พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์พิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครบ 212 ปี คณะสงฆ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามโดยเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ร่วมกับมูลนิธิทุนพระพุทธยอดฟ้าในพระบรมราชูปถัมภ์ศิษยานุศิษย์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม จัดพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช การนี้ความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทจึงทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์พิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ถวายพระไตรเครื่องไทยธรรมโดยเสด็จพระราชกุศลแด่พระธรรมวชิรมุนี ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์องค์แสดงพระธรรมเทศนาและพระสงฆ์สมณศักดิ์ประกอบพิธี โดยหม่อมหลวงอุบลวดีชยางกูล เป็นผู้แทนนำถวายณพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 1 ครั้งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติ ทรงสร้างพระบรมมหาราชวังขึ้นใหม่ วัดโพธารามเป็นวัดในเขตใกล้ชิดพระราชฐาน พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จึงทรงรับปฏิสังขรณ์วัดโพธาราม โปรดให้ทรงสร้างวัดใหม่ในที่เดิมราวปีพุทธศักราช 2331 ใช้เวลาก่อสร้างกว่า 7 ปี
การเมตตา
และทรงพระราชทานนามใหม่ว่า
เจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธาน
วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาวาส
จุด เทียนส่องธรรม
ต่อมาในรัชสมัยรัชกาลที่ 4 ทรงเปลี่ยนสร้อยนามวัดว่า วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ทั้งนี้พระบรมราชสรีรางคารของรัชกาลที่ 1 ได้บรรจุใต้พระแท่นประดิษฐานพระพุทธเทวปฏิมากร พระประธานในพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามด้วย